มีประเทศไม่กี่ประเทศในโลกนะครับที่มีศักยภาพทางทหารที่อ่อนแอกว่าอีกประเทศหนึ่ง
ទាំងអស់គ្នា ប្រហែលជា ឃើញហើយ
แต่กลับส่งทหาร
ពន្លឺ ថ្ងៃកំពុងតែ ក្តៅខ្លាំង ហើយខ្ញុំ កំពុងតែនៅក្រោម កម្ដៅថ្ងៃ
กว่า หนึ่งหมื่นสองพันนายเข้าไปชิดชายแดนพร้อมถล่มโจมตีประเทศที่มีศักยภาพทางทหารที่แข็งแกร่งกว่านี่คือการกระทำของเขมรหน่วยงานความมั่นคงเผยว่าปัจจุบันนี้กองทัพเขมรได้หันกระบอกปืนใหญ่ระบบจรวดและลำกล้องที่ได้รับมาจากประเทศจีน รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับหลังจากที่เมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาเขมรไม่มีอาวุธแบบนี้นะครับ หลังจากที่เขมรกับประเทศไทยปะทะกันเขมรก็พยายามหาอาวุธ ที่มีอำนาจการทำลายล้างสูงมีความแม่นยำสูงจากประเทศจีนเข้ามาประจำการในกองทัพของเขมรนอกจากนี้เขมรยังมีการส่งกำลังพลกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน นายประชิดชายแดนบริเวณช่องบก จังหวัดอุบลราชธานีรายงานข่าวจากหน่วยงานความมั่นคงพื้นที่ชายแดนไทยเขมรบริเวณช่องบกเปิดเผยถึงสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรหลังมีการเคลื่อนพลครั้งใหญ่ที่สุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนพร้อมด้วยขนเอาอาวุธหนักเข้าพื้นที่ต่อเนื่องนับตั้งแต่เกิดกรณีแม่บ้านทหารเขมรทำกิจกรรมบนปราสาทตาเมืองธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับจนมีการปะทะคารมระหว่างทหารไทยกับทหารเขมรต่อมาเขมรก็เพิ่มกำลังทหารในพื้นที่มากขึ้นหลังจากที่แต่ก่อนก็จะมีทหารแก่ๆอายุเยอะๆนะครับอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนไทยเขมรแต่ว่าเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเขมรก็ได้ขนเอาทหารวัยหนุ่มพร้อมรบที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเข้าไปชิดชายแดนไทยเขมรพร้อมด้วยอาวุธเข้ามาประจำการต่อเนื่องโดยคาดว่าจะมีกำลังพลไม่ต่ำกว่า
មិនបានគិតថា ត្រឡប់ទៅវិញទេ។
หนึ่งหมื่น นายหลังจากเกิดเหตุการณ์ปะทะกันบริเวณช่องบกทำให้ทหารของเขมรเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม นายนะครับทางเขมรก็ได้เพิ่มกำลังพลเข้ามาเสริมอีกประมาณ สามพัน นายทำให้ปัจจุบันนี้ในพื้นที่บริเวณช่องบกจะมีทหารของเขมรกระจายกันอยู่ ในบริเวณเนินเจ็ดสี่ห้าเนินหกสี่หนึ่งแล้วก็ตรงพื้นที่ศาลาตีมุกก็จะมีทหารเขมรเข้าไปชิดชายแดนอีกไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน นายพร้อมด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ขนมาอย่างคับคั่งพร้อมที่จะถล่มโจมตีประเทศไทยอย่างเต็มที่นะครับส่วนในเพจสยามรัฐก็มีประกาศด่วนประกาศใช้กฎอัยการศึกสั่งระงับนักท่องเที่ยวชาวไทยเขมรเข้าออกจุดผ่านแดนจังหวัดจันทบุรีตราดนะครับหวั่นไม่เกิดความปลอดภัยส่วนในเพจของสนธิยานสตอรี่ก็ได้โพสต์ประกาศใช้กฎอัยการศึกแล้วนะครับเนื่องจากมีภัยคุกคามจากเขมรทหารมีอำนาจเหนือพลเรือนซึ่งการใช้กฎอัยการศึกน่าจะประกาศใช้ในบางพื้นที่ทางด้านกฎอัยการศึกน่าจะประกาศใช้ในบางพื้นที่นะครับเพราะว่าพื้นที่ที่มีความเสี่ยงบริเวณตะเข็บชายแดนไทยเขมรน่าจะมีการใช้กฎอัยการศึกแต่ว่ายังไงก็ต้องรอดูแถลงการจากทางกองทัพอีกทีหนึ่งนะครับว่า กฎอัยการศึกจะใช้ในพื้นที่ไหนบ้างหรือว่าจะไม่ใช้ยังไงก็ต้องรอดูแถลงการอีกทีหนึ่งนะครับส่วนการเคลื่อนทัพของกองทัพเขมรในตอนนี้นะครับน่าจะเคลื่อนทัพแล้วก็น่าจะมีความพร้อมถึงขีดสุดแล้วนะครับพร้อมที่จะปะทะถึงแม้ว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วก็นายทหารระดับสูง ของทั้งไทยกับของเขมรเจรจากันนะครับแต่ว่า ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับทางเขมรก็จะรบอย่างเดียวนะครับเพราะว่าน่าจะเก็บกดมาจากการปะทะกันครั้งที่แล้ว ในศึกเขาพระวิหารนะครับโดยทางเขมรสูญเสียไปเยอะก็เลยอยากจะแก้แค้นคืนหรือเปล่านะครับตอนนี้เขมรก็ได้รับอาวุธยุทโธปกรณ์มาจากจีนที่มีความแม่นยำสูงและถ้าหากกองทัพเขมรกับประเทศไทยปะทะกันน่าจะปะทะกันต่อสู้ทำสงครามกัน น่าจะกินเวลา ไม่นานไม่น่าจะเป็นปีสองปีนะครับ เต็มที่ก็ไม่น่าเกินเดือนเพราะว่าทั้งประเทศไทยแล้วก็เขมรก็ไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวยอะไรโดยเฉพาะกองทัพเขมรก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะยากจนนะครับมีงบประมาณทางด้านกลาโหมที่ไม่มากเท่าไหร่ ซึ่งถ้าจะรบกันจริงๆ อาวุธที่เขมรเพิ่งได้มาจากประเทศจีน ไม่ว่าจะเป็นระบบจรวดลำกล้องหรือว่าปืนใหญ่ถ้าหากว่าลูกจรวดลำกล้องหรือว่าลูกกระสุนปืนใหญ่ที่เขมรได้มาใกล้จะหมด การเจรจาก็คงจะง่ายขึ้นนะครับก็ต้องรอดูว่าลูกกระสุนปืนใหญ่แล้วก็ลูกจรวดลำกล้องของเขมรได้มามากขนาดไหนนะครับแล้วก็ จะต่อสู้ได้นานแค่ไหนซึ่งการต่อสู้มันก็ต้องใช้งบประมาณมหาศาลนะครับเพราะว่าทหารที่เขมรขนมาก็ไม่ใช่น้อยๆหลักหมื่นคนนะครับก็ต้องอยู่ต้องกินแล้วก็ล่าสุดก็มีข่าวว่า ขณะนี้เขมรมีการตุนเอาเสบียงอาหารไปเป็นจำนวนมากหลายสิบ ตันนะครับเพื่อนำไปให้กับทหารของเขมรที่อยู่ในป่าที่เตรียมพร้อมรบในขณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งเกลือ นมแล้วก็มาม่า ทุกอย่างนะครับที่จัดซื้อนำเข้าจากประเทศไทยเขมรก็จะตุนเอาไว้นะครับเพราะว่าอีกไม่กี่วันน่าจะมีการปิดด่านถ้าหากว่ายังเจรจากันไม่รู้เรื่องนะครับ ซึ่งดูๆแล้วเขมรน่าจะเอาจริงในงานนี้นะครับ แล้วก็มีข่าวว่าในขณะนี้เขมรก็มีการเกณฑ์ทหารครั้งใหญ่นะครับเพื่อเตรียมเอากำลังพลเข้ามายังพื้นที่ตะเข็บชายแดนไทยเขมรนะครับโดยเขมรสามารถที่จะเกณฑ์ทหารได้สูงถึง สองแสน นายเลยทีเดียวนะครับจากจำนวนประชากรทั้งหมดที่มีส่วนกองทัพไทยของเรามีทหารประจำการอยู่ประมาณ สามแสน กว่านายนะครับแล้วก็สามารถที่จะเกณฑ์ทหารได้ไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ดแสน นายเลยทีเดียวนะครับ ส่วนความพร้อมของกองทัพเขมรในตอนนี้ กองทัพเขมรก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีความทันสมัยขึ้นแล้วก็เขมรก็มีการส่งเอาหน่วยข่าวกรองเข้ามายังพื้นที่ตะเข็บชายแดนไทยเขมรนะครับ ตามข่าวของหน่วยงานความมั่นคงนะครับได้เปิดเผยว่าเขมรก็มีการส่งเอาหน่วยข่าวกรองเข้ามาตามตะเข็บชายแดนไทยเขมรแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็น คนเขมรที่ทำงานในประเทศไทยของเรานะครับก็พยายามที่จะหาข่าวหาพิกัดที่มั่นทางทหารฐานทัพ ของประเทศไทยของเรา ให้กับกองทัพของเขมรนะครับเตรียมถล่มโจมตี กองทัพไทยของเรานะครับซึ่งสงครามก็ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเขมรดูเหมือนว่าจะหาเรื่องประเทศไทยซะมากกว่านะครับในตอนนี้ แล้วก็พื้นที่ดังกล่าว ก็เป็นพื้นที่ที่ทางการไทยก็อยากให้เป็นพื้นที่ปลอดทหารนะครับแต่ว่าเขมรกลับส่งทหารเข้าไปขุดคูเลตยังบริเวณดังกล่าวไปเป็นจำนวนมากนะครับโดยเราจะสังเกตได้ว่าทหารของเขมรที่ส่งมาก็จะเป็นทหารหนุ่มแตกต่างจากทหารที่เคยอยู่ก่อนหน้านี้นะครับที่จะเป็นทหารที่มีอายุแก่ๆหน่อยนะครับแต่ว่าทหารที่เข้ามายังพื้นที่ชุดใหม่ๆนี้ก็จะเป็นทหารที่มีอายุวัยหนุ่มพร้อมรบส่วนการขุดคูเลตก็น่าจะขุดแล้วก็เตรียมความพร้อมไว้อย่างเต็มที่นะครับปืนใหญ่ของไทยแล้วก็ระบบจรวดลำกล้องของไทยน่าจะรู้พิกัดแล้วก็เตรียมถล่มโจมตีบริเวณนี้ให้ราบอนาสูรไปเลยนะครับเพราะว่าเตือนแล้ว บอกแล้วไม่ให้เข้ามาถ้าหากว่ายังดื้อดึงอยู่เราก็ควรที่จะจัดการพอดูทรงแล้วเขมรน่าจะเห็นว่าไทยอ่อนแอกว่าแต่ก่อนนะครับเขมรก็เลยฮึกเหิมเขมรก็ได้อาวุธ ที่มีประสิทธิภาพสูงจากประเทศจีนนะครับขนมา โดยเฉพาะจรวดและลำกล้องที่มี พิสัยการยิงไกลถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรนะครับแล้วก็ยังมีปืนใหญ่อัตราจร ที่มีคุณสมบัติยิงแล้วหนี อีกหลายกระบอกนะครับ อาวุธพวกนี้ก็น่าจะสร้างความเสียหายให้กับกองทัพไทยของเราได้ไม่มากก็น้อย นอกจากนี้ยังมีขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่ว่ากันว่าเขมรมีลูกจรวดรุ่นนี้ ไม่ต่ำกว่าสี่สิบลูกนะครับและที่สำคัญเมื่อปลายเดือนที่แล้วจีนก็มาซ้อมรบกับเขมรนะครับ น่าจะมีทหารของจีนยังอยู่และทหารเหล่านี้นะครับน่าจะเป็นที่ปรึกษาให้กับ ทหารของเขมรได้ไม่มากก็น้อยนะครับเราก็ต้องอย่าไปประมาท และทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอเป็นประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ